คือฐานนี้เนี่ยเราเริ่มจากองค์แรกนะครับเนี่ยองค์นี้เรียกว่าอะไรนะครับ
ครับ องค์นี้ก็คือพระชัยหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับเขาเรียกพิมพ์โคนต้นจันทร์ นะโคนต้นจันทร์แต่ละองค์ก็ไม่เหมือนกันอีกนะเพราะพระจะมีการแต่ง
โอ้โห หายากมาก
นะแต่งออกมาแล้วก็พระไม่ค่อยสวยก็แต่งมีทั้งเนื้อเหลืองเนื้อดำ
อืม อืม โอ้โหคลาสสิกมากคลาสสิก
นะแต่ว่าหายาก หายากองค์นี้อดีตเป็นของ
อืม
เฮียโกวัดลาดแล้วกันนะ
อืม
ของเฮียโกวัดลาด
เมื่อก่อนนี่หลายเป็นสิบปีครับ
เป็น 10 ปี 10 ปีนะตอนนั้นซื้อเข้ามาก็หลายตังค์เหมือนกันนะแต่ไม่ถึงแสน
โอเค ครับ ตอนนี้ไงเนี่ย
โอ้ตอนนี้หลายแสน หลายแสนพระหายาก
อืมครับองค์ถัดมาครับเนี่ยองค์นี้สวย
ครับ องค์นี้เบ้าแตกเขาเรียกพิมพ์เบ้าแตกเป็นพระที่หล่อไม่สวยแต่ว่ามีประสบการณ์สูงมาก
อันนี้เบ้าแตก พระหล่อ หล่อไม่สวย แต่การหล่อไม่สวยกลับกลายเป็นเสน่ห์นะ
ใช่ใช่มีประสบการณ์สูงมากโอ้ยเขาคนโดนตีโดนอะไร
ดูโอ้
หัวบวมเป็นลูกนั่นเลยแตงโมเลยไม่มีแตกแต่
อืม
ทำ
ช้ำใน